คุณหมอคะ ดิฉันต้องเตรียมตัวก่อนคลอดยังไงบ้างคะ เป็นคำถามที่พบบ่อยสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่ใกล้วันครบกำหนดคลอดค่ะ เรามาหาคำตอบจากคลิปนี้กันเลยค่ะ
กรณีที่คุณแม่วางแผนจะคลอดเอง เราจะไม่สามารถทราบวันที่น้องจะคลอดได้อย่างแน่นอน ดังนั้นคุณแม่จึงควรจัดเตรียมกระเป๋าน้อยเผื่อกรณีฉุกเฉิน ซึ่งสิ่งที่ควรมีอยู่ในกระเป๋าได้แก่ ชุดสำหรับคุณแม่ในวันเดินทางกลับจากโรงพยาบาล สบู่ แชมพู แปรงสีฟัน ยาสีฟันเหล่านี้ทางโรงพยาบาลจะมีจัดเตรียมให้อยู่แล้ว แต่เครื่องสำอางและของใช้ส่วนตัวที่คุณแม่ใช้อยู่ต่างหากที่ควรจะจัดเตรียมเพิ่มเติม ชุดสำหรับลูกน้อยในวันที่ออกจากโรงพยาบาล ทางโรงพยาบาลจะมีการเตรียมผ้าห่อตัวและชุดกลับให้น้องอยู่แล้ว1ชุด ส่วนแพมเพิร์สและของใช้ส่วนตัวของน้อง คุณแม่ไม่ต้องนำมา เพราะเราจะใช้ของโรงพยาบาลทั้งหมด คุณแม่ไม่ต้องกังวลนะคะ ใบฝากครรภ์พกไว้กรณีจำเป็นต้องคลอดฉุกเฉิน และควรนำเอกสารใส่ไว้ในกระเป๋าสำหรับการแจ้งเกิดค่ะ เอกสารที่เราจะใช้แจ้งเกิดได้แก่ ชื่อจริงของน้องที่เขียนด้วยตัวบรรจงชัดเจน สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของบิดาและมารดา สำเนาทะเบียนบ้านที่จะย้ายเด็กเข้า สำเนาทะเบียนสมรส ซึ่งหากไม่มีต้องกรอกใบยินยอมให้ใช้นามสกุลด้วย กรอกใบคำร้องขอสูติบัตรที่โรงพยาบาลจัดให้ กรณีที่คุณพ่อคุณแม่เลือกวิธีคลอดโดยการผ่าคลอด ควรปฏิบัติตัวดังนี้ งดรับประทานอาหารและน้ำดื่มทุกชนิดก่อนการผ่าตัดอย่างน้อย 6-8 ชั่วโมง เพื่อป้องกันการสำลักเศษอาหารเข้าหลอดลมและปอด ระหว่างการให้ยาระงับความรู้สึก ควรตัดเล็บมือและเล็บเท้าให้สั้น ล้างสีเคลือบเล็บมือออก เพื่อช่วยให้แพทย์สามารถสังเกตอาการขาดออกซิเจนได้ง่าย ควรถอดของมีค่าและเครื่องประดับต่างๆ เช่น แหวน สร้อยคอ ต่างหู ไว้ที่บ้าน งดโกนขนบริเวณที่จะผ่าตัดด้วยตัวเอง ควรมาถึงห้องคลอดก่อนการผ่าตัดอย่างน้อย 3-4 ชั่วโมง เมื่อมาถึงที่โรงพยาบาล จะมีกระบวนการหลายอย่างที่จำเป็นต้องทำเพื่อให้เกิดความปลอดภัยในการคลอดอย่างที่สุด ได้แก่การวัดสัญญาณชีพและทำเอกสารยินยอมเพื่อการรักษา จะมีการตรวจเลือดเพื่อดูความเข้มข้นของเลือด การติดเชื้อ การสำรองเลือดในกรณีฉุกเฉิน และทำการให้น้ำเกลือทางเส้นเลือด การตรวจสุขภาพของทารกในครรภ์ เตรียมบริเวณผิวหนังที่บริเวณจะทำการผ่าตัด การให้ยาปฏิชีวนะเพื่อป้องกันแผลติดเชื้อ และพบแพทย์ผู้ดูแล วิสัญญีแพทย์เพื่อประเมินความพร้อมในการผ่าตัด
คุณพ่อคุณแม่ก็ได้รับทราบข้อมูลในการเตรียมความพร้อม ทั้งในกรณีที่คลอดฉุกเฉินและนัดคลอดแล้วนะคะ หากมีข้อสงสัยหรืออยากทราบข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อและสอบถามได้ที่แผนกสูตินรีเวช โรงพยาบาลรามคำแหงได้เลยค่ะ